Protect the bomb carrier and destroy the target.
ปกติกูถ้าเจอเมลดิตบินเนี่ยส่วนใหญ่กูจะยิงโดนตัวตลอด กูอาจจะไม่แม่นหัวด้วยโอ้ยเหี้ย
煙幕だよ。
นี่ไงเข้าหัวอีกแล้ว
減速
แล้วมึงไม่ถอยมาเพื่อน
隠れても無駄。
UAV online.
นี่ไงไม่คมไม่คมมันไอ้เหี้ยยืนเฉยๆก็ยังเข้าหัว โอ้โหไปเกิดใหม่เลยเพื่อนกู เฮ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
เอ็นจอยครับผม
มีเอา
スキル使える。
โอ้
UAV online.
โอ้ thank you โอ้ยเกือบเหี้ยเกือบเสียวเลยเสียวตูดเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียง ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
The battle ends in 40 seconds.
UAV online.
Bomb planted.
しまった。
กูแม่นตินะ
ありがとう。スキル使える。匂いがはっきり見えてる。
Only attackers win.
แต่วันเนี้ย มึงรอดปะ <laughs> มึงไม่รอดก็บอก กูรอกดจุ๊บอยู่ปากกูกด F รัวๆ แล้วเป็นเหี้ยอะไรไม่ตายอ่ะปาก
Perfect teamwork. You're the bomb carrier. Get to the target.
เฮ้ยไอ้ตกใจหมด ระเบิดระเบิดระเบิด
ต้องเข้าไอสัตว์มันไม่มีคนอยู่มองข้างหลัง
パルスナイフソナーパルススキャン開始。
ไม่เจอวะ
โอ้โหแค่เข้าหัวกูด้วยที่กูพลาด สวยป่ะระวังระวังไอ้นั่น
予定通りよ。減速ボム。
สวย เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัวอยู่ข้างในไป ข้างหน้าเพื่อน ลงมา
โอ้ยเอาเฮียตรงนี้มีอีกตัว
Down.
狂った。
ปากการ
ไหวไหวไหวสวย
ไอ้สวนเล่นอะไรเนี่ย
อ่ะเก๊ก safe หน่อยก็ตรงนี้
スキャン開始。煙幕弾。
แล้วอยู่ฝั่งขวาว่ะไอ้เหี้ย
減速ボム。
มึงไม่น่าวางตรงนี้เลยอะ
Bomb planted.
กูระวังกันแหละ Out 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 ready
เบนดิต
out
パルスナイソナーパルススキャン開始。すべてを
ไอ้กูแฝงกูอ้อมหลัง
ข้างหลังข้างหลัง เหลือสองตัวเหลือสองตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวก่อนเต็ม
減速ボム。
ปะ save ไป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  จะชุบแล้วบอกยังไม่ชุบยังชุบชุบยังชุบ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 จริงชุบจริง ยัง cancel
สวย
สวย
เอามาช่วยไม่ทัน เฮ้ยเอาได้ป่าวะ เอกาข้างบน
เอามาก่อนเอามาก่อน
เฮ้ยมันจะ เฮ้ยตายดิเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้วปะเมื่อกี้ครึ่งหนึ่งแล้วปะ
เอาเลยแก้เลยแก้เลย
สู้เลย
เอาบิดให้ได้ก่อน
ยิงได้แล้ว ได้
เชี่ย เกือบ
Defenders win.
私が見えるかしら。インターセプターを使う。パルスナイフ使えるわ。
お待たせいたしました。
煙幕弾。便利なもの。ソナーパルス。スキャン開始。
ของตัวท้าย
Attackers win.
อะไรเนี่ย เฮีย เฮีย บอกได้ แต่ โอ้ชิบหายแล้ว แม่งชุบแน่ๆอ่ะ
パルスナイフ使えるわ。ソナーパルス。スキャン開始。
อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งไอสัตว์ไว้ปรับไอ้นั่นเลือดเหลือหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูพลาด มันไม่ชุบว่ะ สวย มันล้มมันชุบมันกดชุบแล้ว
便利なものね。
อ๋อ อุ้ย
Nice
เฮีย
สวยมากครับ
เฮีย เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
เฮ้ยไอ้ป่าเป็นอะไรยิงไม่โดนเลย
เยอะมาก
โอ้ยสัตว์จะเอาสักตัวก็ไม่ได้
You can do, you can do. โอเค yeah.
ได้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 ยังไงก็ได้
ไอสัตว์ยังไงก็ได้ไอสัตว์เฮียวิ่งไปหน้าขนาดนั้นพ่อมึงอะ
ได้ เรียบร้อย enjoy เหรอ
เอ็นจอยครับผม เน้นลุมจะชัด
Defend your position.
โอเคมันไปอยู่นู่น รุ่นนี้ไม่มี rotate ครับผมบอกเลย
เจอยอดมนุษย์อีกแล้วเหรอ
ไม่เห็น B ไม่เห็นแสดงว่า A
โอ้โหยึดเข้มันขึ้นข้างบนอีกแล้วกูมั่นใจเลยปราบเดี๋ยว
โอ้โห พ่อมึง
ปราบกูชนข้างหลังเล่นข้างหลังกัน
โห
Bomb carrier.
เอาดิเอาดิโอ้โห
วิ่งช้าช้าวิ่งช้าไอสัตว์
อ้าวโห รถเกาะกูก็เจอไปดิ
ปราบรอแป๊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 บหมีเอาเยี่ยมหมีหาย
เฮ้ยโลโลโลเลยวินโล ล้มล้มล้มเอาดิไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้เจอคอมโบหอยทากกับหมี
As I watch the clock steady sway, I start to see a truth in its path. It circles back, but never the same way. Time always moves, never looks back. It won't stop, it won't rewind, but it moves forward, leaving the past behind.